สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือพระพุทธปริตรนะคะที่ได้ถูกสร้างเป็นองค์จำลองขึ้นมาในครั้งที่ไม่นานมานี้นะคะมีพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธปริตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งนะคะแล้วก็มีกฤษดานุภาพในเรื่องของการทำน้ำมนต์นะคะและก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะ ดับมหันตทุกข์ในร่างกายนะคะอย่างเช่นโรคร้ายความเจ็บปวดทางร่างกายเนี่ยให้มาลายหายสิ้นหรือทุเลาลงไป พระพุทธปริตรนี้นะคะ จากวงการพระเครื่องนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปนะคะที่สำคัญอของ จังหวัดสุรินทร์และถือว่าเป็น รูปลักษณะนะคะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ไม่นานมานี้นะคะมีพระเถราจารย์นะคะสายกรรมฐานแล้วก็ สายต่างๆนะคะได้เดินทางมาร่วมอธิษฐานจิตนะคะพุทธาภิเษกในวัด บูรพารามอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์อันนี้พระพุทธปริตรองค์ใหญ่นี้ก็ถือว่าได้ตั้งอยู่ แล้วก็ ให้เป็น เป็นพระประธานในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันนั้นนะคะอันนี้ก็ได้ตั้งอยู่หน้า พระอุโบสถนะคะ